นี่เลยครับบรรยากาศ ตอนเย็นครับ ใกล้ค่ำแล้วหกโมงกว่าแล้วครับ ร้องจ้างดังจังตอนเย็นมาครับ นี่ เราเอา ไปเอาผ้าห่มมานี่เลยครับนี่ วันนี้มาสองคนครับผมจะกางเปนอนอย่างนี้เลยนะ ครับก็สวัสดี เพื่อนๆพี่ๆชาว ยูทูบ ทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับดูรับชมคลิปนี้นะ วันนี้ ผมก็จะมาแก้มือครับ คลิปก่อน <laughs> คลิปก่อนไม่จบ ลมแรงครับ แต่วันนี้ผมจะไม่ ไม่นอนบนต้นไม้ครับไม่นอนบนต้นไม้เราจะนอนพื้นจะกางเปนอนครับวันนี้มาค่ำหน่อย เนื่องจากติดธุระ มาเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศเนาะตอนนี้ก็ ใกล้ค่ำแล้วครับ นี่เลยครับบรรยากาศ ตอนเย็นครับ ใกล้ค่ำแล้วหกโมงกว่าแล้วครับ ทุกคนครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มมากเลยเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับคืนนี้ว่าเราจะโดนฝนไหม ว่าจะมีฝนตกไหมครับ <laughs> อันนี้ก็จะเป็น ที่นอนของเรานะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวนี้ก็ ใกล้มืดแล้วครับ นอนตรงนี้เลยครับเนี่ย ข้างบนนี้จะกางผ้าใบมีกับมี มีผ้าใบคลุมไว้หมดนะครับตัวนี้ กันไว้ก่อนครับเวลาตอนกลางคืนมานี่ถ้ามันตกมาแล้วมันจะ กางไม่ทันนะครับ บรรยากาศใกล้มืดแล้วครับ ที่เห็นแสงไฟอยู่นั่นก็ จะเป็นบ้านนะครับ เป็นหมู่บ้านนะครับ เพราะว่าเราขึ้นมา บนดอยนี่มันก็สูงนะครับ เห็นแสงไฟไหมครับนั่น อันนั้นก็จะเป็นแสงไฟในหมู่บ้านนะครับ ขี่ขึ้นมาก็ประมาณสิบกว่าโลครับขี่มอเตอร์ไซค์มานะ ออกจากบ้านมาครับ สิบกว่าโล ได้ยินไหมครับเสียงลม ทุกคนครับ เสียงลมนี่แรงเหมือนเดิมครับ ฟ้าครึ้มๆเหมือนเดิม ดูเหมือนว่าฝนจะตกนะครับ บรรยากาศในป่านี่เงียบครับ เงียบ เงียบแบบสนิทเลยครับ ได้ยินแต่เสียงลมนะ นอนเปครับวันนี้ ทุกคนครับ เปลี่ยนบรรยากาศ ถ้าเราทำงานเหนื่อยๆนี่ ถ้าได้เข้าป่ามานอนบรรยากาศอย่างนี้มันก็รู้สึกว่า สบายใจขึ้น ถ้าคนชอบนะ แต่คนไม่ชอบก็ ถ้าคนไม่ชอบก็นอน เขาก็นอนไม่ได้นะ เขาก็จะรู้สึกว่าลำบาก นอนเปลอย่างนี้ครับ แต่ถ้าคนชอบนี่ก็ จะรู้สึกว่า ดี <laughs> คลายเครียดครับ หลังจากที่เราทำงานมาเหนื่อยๆ บางทีนี่ บางทีนี่ทำงานเหนื่อยมาเรา มานอนอย่างนี้ก็ อากาศมันก็ เย็นเย็นสบายดีครับ รู้สึกว่าสดชื่นครับ ฟังเสียงลม เสียง ลมเสียง นกเสียงอะไรตามป่า มันก็รู้สึกว่าผ่อนคลายครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้ว เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนก่อนนะครับ นี่ครับทุกคน เสียงลมแรงมากครับ ตอนนี้ก็ประมาณ ตีสามครับ ลมครับ ลมแรงมากเลยครับ ผ้าใบนี่กระพือเลย เหมือนฝนจะตก แต่ไม่มีฝนครับ มีแต่ลม อืม เสียงลมครับ อืม ลมแรงมากครับ ตอนนี้ รู้สึกว่าหนาว ห่มผ้าครับ เสียงลมครับ เช้าแล้วนะครับทุกคน นี่นะครับ บรรยากาศตอนเช้าครับ เมื่อคืนลมแรงมากครับ ลมแรงแต่เราไม่ได้นอนบนห้างวันนี้สบายครับนอนอยู่บน พื้นดินนี่สบาย บรรยากาศตอนเช้าครับ เดี๋ยวเก็บของก่อนนะ ตอนนี้ก็เช้าแล้วครับ เก็บผ้าใบเก็บไป ที่นอนเนาะ อ้าว เก็บของ เรียบร้อยหมดแล้วครับ ไปครับกลับบ้านกัน อ่า เอากลับบ้านกันครับ เช้าแล้ว ต้องกลับไป ทำงานอีกครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
คนดำ